สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมยิ่งครับ ช่องดูพระดีครับ วันนี้นะครับ ผมมาแนะนำเหรียญออกใหม่ของ2เกจิดังครับ ณตอนนี้ครับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์2รุ่น และก็เหรียญหลวงปู่บุญมาโชติธโม อีก1รุ่นครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมเริ่มเหรียญแรกเลยแล้วกันครับ นะครับ วันนี้จะเป็นการรายการลุ้นแกะโชว์อีกสัก อย่างละเหรียญนะครับนะ นี่เลยครับเหรียญนี้ครับ สิงห์พยัคฆ์พันล้านครับ ผมขอรีวิวให้ทุกท่านได้ชมเป็นเหรียญแจกศูนย์จองแล้วนะกันนะครับอันนี้ผมไปเช่าซื้อต่อมาจากศูนย์จองนะครับ เหรียญแจกศูนย์จองนะครับ ให้ดูครับเร็วๆไวๆเลยครับ กล่องใสสวยนะครับ แกะออกมาโบ๊ะนี่เลยครับ สวยงามนะครับ เหรียญนี้ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแจกศูนย์จองนะครับ เป็นเนื้อชนวนหน้ากากองค์ทองทิพย์นะครับ แล้วก็ หน้ากากขอบก็เป็นทองทิพย์เช่นกันนะครับ ขอบกระหนกเป็นทองทิพย์นะครับ ต่อโค้ดรวยแล้วก็เลขโค้ดอยู่ตรงนี้หน้ากาก ทั้งองค์หลวงพ่อแล้วก็หน้ากากขอบนะครับ ขอบกระหนกนะครับ เป็น ด้านหน้าเป็นองค์หลวงพ่อนั่งเต็มองค์นั่งอธิษฐานจิตอยู่นะครับ หลังเป็นสิงห์คู่นะครับ ชนวนเข้มขลังแบบนี้นะครับ เหรียญทุกเหรียญนะครับ เป็นรายการลุ้นนะครับ ที่ อยู่ด้านหน้านี่ฮะนี่นะครับนี่ครับกล่องแบบนี้นะครับ เป็นรายการลุ้นนะครับใครอยากได้ลุ้นสวยๆก็ลองเจอกันในไลฟ์สดก่อนนะครับ ทักทายกันนะครับ รุ่นนี้ สิงห์พยัคฆ์พันล้านนะครับ รุ่นนี้ก็ จะสร้างนานพอสมควรนะครับ ออกมาก็สวยเลยนะครับ ไปครับรุ่นที่2ครับ รุ่นนี้ครับรุ่นนี้โอ้โหเหรียญรูปไข่สวยๆครับ รุ่นนี้ รวยรับทรัพย์ครับรุ่นนี้จัดว่าสวยนะตัวอย่างเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแต่ส่วนใหญ่จะแนวซาตินเยอะมากเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเหรียญนี้ผมจะเจอซาตินไหมมาลุ้นด้วยกันครับซาตินสวยนะครับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวอย่างก่อน มา อยู่ในกล่องสีน้ำเงินนะครับรวยรับทรัพย์ครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้เนื้อสวยไหมนะครับเป็นเหรียญที่สวยครับรุ่นนี้ ว้าว โอ้โห มาเลยโอ้โห เหรียญโชว์ถือว่าได้สวยครับเป็น 2K ครับเลขโค้ด233 2K ครับ นะครับอาบเงินอาบทองครับ มังกร สวยครับสวยครับ 2K หน้ากาก เอ้ยโทษครับลงยาม่วงครับ ยังกับเนื้อเงิน องค์หลวงพ่อนี่เด่นมากครับนี่ครับเหรียญมีชีวิต นะครับเดี๋ยวไปเจอ รายละเอียดเพิ่มเติมในไลฟ์สดดีกว่านะครับ จะว่าสวยครับรุ่นนี้ใครชอบก็ ลองสอบถามเข้ามานะครับไปกันต่อที่ อีกหนึ่งเกจิครับ เหรียญนี้ครับหลวงปู่บุญมาครับ รวยพญาเสือครับเหรียญรุ่นนี้ผมได้นำมาให้ลูกค้าทุกท่านได้เช่าหากันหลายสิบเหรียญแล้วนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนำเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้ว ไหนๆก็ได้รีวิวแล้วก็จัดรีวิวให้พี่ๆได้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมก่อนนะครับมาเป็นรายการรุ่นเนื้อนะครับ รุ่นนี้สวยมากนะครับแล้วก็เป็นเนื้อซาตินเยอะมากนะครับวันนี้เจอซาตินไหมนะครับ รวยพญาเสือครับสวยจริงครับบอกเลยสวยทุกองค์ครับ อ๋อ องค์นี้ครับก็ไม่ขี้เหร่เลยครับจัดว่าสวยคลาสสิกเลยครับนี่เลย หลวงปู่บุญมาครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับลงยาจีวรครับ ดูฮะ นี่ถ้าเจอเลขถ้าเจอซาตินนี่สวยกว่านี้อีกนะครับ รวยพญาเสือครับนี่ก็ รายการลุ้นนี่ก็ลุ้นสนุกลุ้นสวยเลขสวยเอ้ยเนื้อสวยครับ สวยงามครับนะครับมี3รุ่นวันนี้ครับผม ก็นี่เลยครับสรุปวันนี้ผมมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมอยู่3รุ่น2เกจินะครับรุ่นแรกนะครับ สิงห์พยัคฆ์พันล้านหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่น2นะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นรวยรับทรัพย์แล้วก็รุ่นที่3ครับ เกจิดังแห่งเมืองปราจีนนะครับสายเหนียวแห่งภาคตะวันออกหลวงปู่บุญมาโชติธโมครับรวยพญาเสือ3รุ่นนะครับสวยทุกเหรียญคัดมาแล้วท่านใดสนใจก็ลองทักทายเข้ามาในไลน์แอด @pradee มีแอดด้านหน้าหรือเจอกันในไลฟ์สดทุกค่ำคืน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันอีกครั้งในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ